โอเคมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Fate Grand Order ซึ่ง เราก็ไม่ได้ทำคลิปลงมานานนะ เพราะว่าเอาจริงๆเลยก็คือ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง แล้วก็ไม่ค่อยมีเกมให้เล่นด้วย มาตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์ 17 ล้านดาวน์โหลดเนาะแล้วก็
おや、
เดี๋ยวผมจะมา
何か物入りかな？
ผมลืมไปว่าดาวินชีมันจะพูด โอเค ตอนนี้ก็เป็น 17 ล้านดาวน์โหลดอีเวนต์ซึ่งถ้าใครเล่นเซิร์ฟ JP เนี่ยก็จะรู้ไปแล้วแหละ แต่สำหรับเซิร์ฟ US หรือ NA เนี่ย เซิร์ฟนี้มันคือเซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟ US แล้วกัน ก็สำหรับใครเล่นเซิร์ฟ US แต่ผมชอบติดพูด NA ว่ะ โอเคสำหรับใครเล่นเซิร์ฟเนี้ย เซิร์ฟเนี้ยสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เพิ่งจะได้ตั๋วเนาะก็เดี๋ยวผมมา แนะนำแล้วกันว่าควรจะแลกตัวอะไร โอเคมาทีนี้เดี๋ยวผมจะ บอกเป็น skill คร่าวๆของแต่ละตัวแล้วกันไม่ได้ลงลึกอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะนาน แล้วก็คงมีช่องอื่นทำไว้แล้วแหละเกี่ยวกับพวก skill อะไรพวกเนี้ย โอเคก็อย่างแรกเลยที่ควรเลือกก็ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นแล้วกันนะ ก็ตามความสบายใจของแต่ละคน ซึ่ง สำหรับผมเนี่ยก็อยากได้อาเทเรียเหมือนกันแหละ แต่ว่าตัวอื่นมัน อย่างที่สองเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่มี support อย่างเวเวอร์ก็เลือกเวเวอร์ สำหรับคนที่อยากผ่านด่านไม่อยากได้ waifu อย่างที่สามเลยก็คือ คนที่ขาดคลาสใดคลาสหนึ่งในบรรดาพวกนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วกันว่าตัวไหนมันดีที่สุดในคลาสนั้นๆ โอเคสำหรับคลาสแรกเซเบอร์ใช่ไหมสามตัวนี้เนี่ยเป็นโฮกุหมู่หมดเลย แล้วก็ skill เนี่ยก็คล้ายๆกันทั้ง 3 ตัวเลย ก็คือมีเพิ่มพลังโจมตี มีเพิ่มเกจ MP มีเพิ่มดาว มี heal อะไรแบบนี้อันเตล่านี่อาจจะแปลกจากพวกนิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในบรรดา 3 ตัวนี้เนี่ย ผมให้ตัวที่ โฮกุแรงที่สุดน่าจะเป็นอาร์เทเรีย แต่ว่ามอเดตนี่ก็แรงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแรงกับเฉพาะ พวกที่หน้าตาเหมือนอาร์เทเรีย มันจะแรง มันจะ buff ตัวเองให้แรงขึ้น อะไรประมาณนี้แค่ 2 ตัว ส่วน skill ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันเข้าไปอ่านเอง skill อันเตล่าก็จะประมาณนี้ โฮกุหมู่เหมือนกัน ส่วนอาร์เทเรียก็3 skill ประมาณนี้เลย ส่วนโมเดล โอเค อันนี้ผมคิดว่าผมขึ้น skill ให้แว็บหนึ่งก็ไปกดหยุดแล้วก็อ่านเอาแล้วกัน ส่วน class Archer เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 สายก็คือโฮกุเดี่ยวกับโฮกุหมู่ ซึ่งโฮกุเดี่ยวเนี่ยก็คือโอไลออน แน่นอนว่า waifu <laughs> เบิ่มเบิ่มดิ ส่วนโฮกุหมู่ก็มีอรชุนกับนโปเลียน ซึ่งผมมองว่าอรชุนนี่อาจจะ ดีกว่านโปเลียนมั้งซึ่งเพราะว่าอรชุนมันเป็นพวกตีเทพได้ตีอะไรพวกเนี้ย แต่ว่านโปเลียนมันก็ เรียกว่าตีทะลุเกราะ ตีไม่สนใจ invisible อะไรประมาณนี้ เรามาดู skill โอไลออนก็ 3 skill ประมาณนี้ก็ แต่ว่าโอไลออนเนี่ยมันค่อนข้างจะพิเศษหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดมันตีศัตรูที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันจะโคตรแรง เนื่องจาก skill 2ของมันเนี่ยมัน buff พลังโจมตีให้สำหรับ buff ตีผู้ชายอะแต่ว่า ศัตรูบางตัวมันก็ไม่ใช่ผู้ชายเสมอไปใช่ไหมมันก็ไร้ประโยชน์ โอเค อรชุนก็ skill ประมาณนี้โฮกุ ส่วนนโปเลียนก็ skill มาขึ้นมา โอเค ต่อไป Lancer มี 3 ตัว มีโฮกุเดี่ยวโฮกุหมู่ โฮกุเดี่ยวก็จะมีเอ็นคิดูโฮกุหมู่ก็มีกานะกับบาดามันเต้ ซึ่งโฮกุหมู่เนี่ย ถ้ากดแบบกดดุดๆเลยไม่กด buff ไม่กดอะไรเลยอ่ะบาดามตามตัวเลขนะ บาดามันเต้แรงกว่าคันนะกันนะ แต่ว่าถ้ารวมพวก buff รวมพวกอะไรแล้วเนี่ยกันนะอาจจะแรงกว่าบาดามันเต้ก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่กันนะตีแรงกว่าแน่ๆ อันนี้ผมแน่ใจ โอเค ตัวที่แนะนำก็แน่นอนเอ็นคิดู โนหนึ่ง แต่ถ้าใครมีพวก anti โฮกุเดี่ยวแล้วก็ลองมาดูโฮกุหมู่อย่างบาดามันเต้หรือกันนะก็ได้ อันนี้ ผมไม่เปรียบเทียบแล้วกัน class Lancer เนี่ยจะเลือกตัวไหนก็ได้ก็แล้วแต่แต่ดีสุดผมก็มองว่าเป็นเอ็นคิดูนะ ก็ skill เดี๋ยวขึ้นให้กันนะ ตามนี้ โอ้ยแบตผมจะหมด นี้ เห็นเปล่าไม่รู้ เอ็นคิดูก็ตามนี้ แล้วก็บาดามันเต้ มา class Rider เนี่ยก็มีโฮกุเดี่ยวกับหมู่ใช่ไหมเดี่ยวก็มีตัวเดียวคือออสซิแมนเดียสออสซี่ของเรานั่นเอง ส่วนโฮกุหมู่ก็ สามตัวที่เหลือ แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดนี่อาจจะเป็นอาคิลิสแต่ว่า อาคิลิสผมให้อย่างนี้อาคิลิสกับฟรานซิสเด็กเนี่ยต่างกันตรงที่อาคิลิสเนี่ย เวลาใช้โฮกุไปแล้วเนี่ย แล้วเรากด skill ที่มัน generate gauge เนี่ย บางทีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ loop NP loop โฮกุได้บ่อย แต่ว่าฟรานซิสเด็กเนี่ย ถ้าเกิด เราไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเรากด skill เด้ง NP ของมันเนี่ย มันขึ้นมา 50 เลยนะ ก็ตามนี้ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน ก็สกิลฟาซิเต็กก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ แล้วก็ออสซี่แมนเดียส ก็ตามนี้ไม่มีอะไรอ้อออสซี่เนี่ยมันยังเป็นตัว sup ได้อีกด้วย เนื่องจากสกิล3ของมันที่ เพิ่มเกรด NP ให้เพื่อนได้ 20 ก็ไม่ได้เพิ่มมากอะไรเนาะ แล้วก็อาคิริสมี 3 สกิลตามนี้โฮกุก็โฮกุมู ยูโรป้า ตามนี้เลย โอเค ต่อไปเป็นคลาส caster เนาะ ซึ่งคลาส caster เนี่ยผมแบ่งเป็น 3 สายแล้วกัน ก็จะมี support ก็คือ เวเวอร์ลอร์ดเอมิลอยกับทามาโมะ ส่วนโฮกุเดี่ยวก็จะมีพระถังซัมจั๋ง พระถัง เบิ่มเบิ่ม ส่วนโฮกุหมู่ก็จะมีชาเฮราซากับ อนาตาเซีย ก็เวเวอร์ไม่มีอะไรมาก ก็มีเพิ่มเกรดให้เพื่อนได้ถึง 50 แล้วก็ โฮกุก็ลดชาร์จศัตรู ก็ถ้าใครมีเวเวอร์แล้วนะ MP 1ก็พออย่าหาแลก MP 2แต่ถ้าคิดว่าแบบ ตัวอื่นมัน NP 5หมดแล้วอ่ะก็อยากได้เวเวอร์ก็แล้วแต่ ต่อไปทามโมะก็เป็นตัว buff การ์ด art แค่นั้นแล้วก็ โฮกุมันนี้ก็ ลด skill cooldown ได้ ส่วนพระถัง พระถังเนี่ยเป็นตัวที่โฮกุเดี่ยว ในคลาส caster ซึ่งมี ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟนี้เนี่ยโฮกุเดี่ยวเนี่ยหายากมากสำหรับคลาส caster มันจะมีแค่ไอตัว 3 ดาวอ่ะมันชื่ออะไรนะผมเมเดียแล้วก็ตัวที่ 2 นี่ก็จะเป็นอิริยา ซึ่งหลายๆคนน่าจะไม่มี แล้วมันก็ได้ยากด้วยแหละ แล้วก็ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็น ชูเทนโดจิที่มันแจก ซึ่งถ้าใครไม่อยากได้พระถังก็ใช้ชูเทนที่มันแจกก็ได้ อันนั้นก็แรงเหมือนกัน โอเคสำหรับโฮกุมูชาเฮราซาก็เป็นพวกที่ตีพวกที่มีพวกที่เป็นราชาแรง ประมาณนั้น ส่วนอนาตาเซียก็ตีทะลุเกาะได้มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเคประมาณนี้ ก็ถ้าให้แนะนำนะในบรรดา caster เนี่ย ถ้าไม่มีเวเวอร์ให้แลกเวเวอร์เพราะมันเป็น support ที่ดีมาก ใส่ได้แม่งทุกตา แล้วก็ถ้ามีเวเวอร์แล้วอยากได้ support ตัวอื่นอย่างทามาโมะก็ได้เอาไปคู่กับเมอร์ลินเพื่อนทำให้แม่งโคตรอมตะเลยกดโล่รัวๆอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ถ้าอยากได้ damage ผมแนะนำพระถังหรือไม่ก็อนาตาเซียจะดีกว่า assassin ก็มีแค่ 2 ตัวโอ้ง่ายจัง มีหนูแจ็คเดอะริปเปอร์กับโอซาคาเบะฮิเมะก็แน่นอนอะถ้าใคร ไม่มี assassin damage ก็ต้องเลือกแจ็คเดอะริปเปอร์แถมดูดดาวเกตดาวเยอะ HP ก็เด้งไว skill ว่าตามนี้ส่วนโอซาคาเบะฮิเมะเนี่ยมันจะเป็นออกแนว support มากกว่า ซึ่ง support caster เนี่ย เอ้ย support assassin เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะเนาะ ก็แต่ว่าด่านที่มันต้องใช้ Support Assassin อ่ะคือบางด่านผมก็อยากได้ Support Assassin นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีด่านเยอะขนาดนั้นอ่ะ ต่อไป Berserker มี 3 ตัว ก็วันลาโทกุเดี่ยว ไนติเกล support แล้วก็ เชียงอี ช่อปลาอ่องอ่ะโฮกุหมู่ ซึ่งวันลาก็โฮกุเดี่ยวก็ แล้วแต่นะตะลุงวันลาส่วนไนติงเกลเนี่ยผมมองว่ามันก็ดีนะ โฮกุมันลด damage ศัตรูแล้วก็ ฮิวให้เพื่อนได้ตั้ง 4,000 แล้วก็ มี buff buster buff เกาะให้ตัวเอง คือมันติดตรงที่ว่า มันเป็น Berserker มันโดนตีตายง่าย ถ้ามันเป็น ruler หรืออะไรเงี้ย แม่งจะเป็นตัวที่โคตรโหดเลย แล้วก็โฮกุมันเนี่ย ลบ buff ให้ทั้งปาร์ตี้ได้ก็ตัวอื่นก็มีอ่ะตัวที่ลบ buff ทั้งปาร์ตี้ไม่ต้องกดโฮกุก็มี ช่อปลาอ๋องของเราเนี่ยก็ โฮกุหมู่เอาไว้ไปเก็บด่านเก็บ ด่านฟาร์มประมาณนั้น โอเคมาต่อไป Extra Class 2ตัวโจนอฟ้ากับ ช้าง <laughs> เพราะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะมัน Great Stone หินใหญ่ รูปปั้นเทพ รูปปั้นเทพหินใหญ่ รูปปั้นเทพเจ้า หินใหญ่ มันคืออะไรพระพิฆเนศเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ช้างแล้วกัน ก็สำหรับโจนอฟมาก็ไม่มีอะไรมาก skill ดูจะ ไร้ประโยชน์ดี แต่ว่าก็ สำหรับตอนนี้นะ ถ้าไม่เจอ adventure มันก็เก่งอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะตีเบา แล้วก็ มันก็ดีตรงที่โฮกุมันใส่โล่มาตะให้เพื่อนได้แค่นั้นแหละ คือหลาย ๆ ด้านเนี่ย ผมก็มองว่าถ้าเกิดกูมีโจนออฟอาร์คนะ แล้วก็ไปยืมเมอร์ลินเพื่อนเงี้ยมันก็จะอมตะ vs อมตะอะไรเงี้ย โล่อมตะ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีตัวตีทะลุโล่อมตะ <laughs> มันก็จะไร้ประโยชน์ไปเลย ส่วนช้างก็ skill ตามเนี้ยก็มีอมตะ มีอมตะล่อตีนอะไรแบบนี้ ตามนี้ สรุปโดยรวมก็คือ ใครชอบตัวไหนก็แลกตัวนั้น 1 2 ก็คือถ้าใครอยากผ่านด่านแล้วไม่มีเวเวอร์ไว้เป็น support เติมเกจก็แลกเวเวอร์ 3 ก็คือถ้าใครมีตัว damage แต่ละคลาสครบแล้วก็ แลกทามะโมะก็ได้ อะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากแบบเจอด่านที่แบบต้องการ ใช้ buff อมตะ buff invisible หลาย ๆ รอบเนี่ย ก็ยืมเมอร์ลินเพื่อนแล้วก็ใช้ทามะโมะ เพื่อที่จะ ลด skill โล่อมตะ อะไรแบบนี้ของเมอร์ลิน หรือไม่ก็ เลือกโจนออฟอาร์คเพื่อที่จะมากดโล่อมตะ กับ skill โล่อมตะของเมอร์ลิน อะไรแบบนี้ 4 ก็คือขาดคลาสไหนก็เลือกคลาสนั้นตามที่ผมบอกว่าคลาสไหนตัวไหนมันตียังไงหน้าแรกไงก็ นั่นแหละ แต่ก็มีเท่านี้สำหรับ วันนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมลังเลมากสำหรับ 3 ตัวก็คือ ตัวแรกโจนอฟอาร์คตัวที่ 2 ก็คือ ทาโมโมะตัวที่ 3 คือ โอซาคาเบะฮิเมะ แต่ผมว่าผมอยากได้โจนอฟอาร์คมากกว่าว่ะเพราะว่า extra class ruler extra class ที่เป็น ruler เนี่ยผม ไม่มีไง5ดาว แต่ว่าถ้ามองในแง่การผ่านด่านเนี่ยผมว่า ทาโมโมะมันก็ดีนะ แต่ว่าเล่นมาตั้งนานมาสคอตเกมอย่างอาเทเรียผมยังไม่มีเลย แต่ว่าอาเทล่านี่ อันนี้ ไม่อยากจะบอกอะไรนะ คืออันเตล่าเนี่ย ผม NP1 นะ แต่ว่า มีรอ NP3 แล้วอะแต่ ยังไม่แน่ใจว่าจะย่อยทิ้งหรือจะอะไรยังไงดีอันเตล่าเนี่ย มี2ตัวเนี่ย ส่วนมอเดตนี่ผม NP2 แล้วผม ไม่ค่อยอยากจะอัพเพิ่มว่ะ ก็ตามนี้สำหรับ แลกตัวไหนก็อาจจะได้เห็นในไลฟ์แล้วกันผมมีไลฟ์ว่าผมจะ มีแผนว่าจะไลฟ์เคลียร์ด่าน เนี่ย ก็ถ้าเกิดมันติดด่านไหนผมก็อาจจะแลกตัวละครนั้นมาสู้เลยอะไรประมาณนี้ โอเค ไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย